สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้พบกับคนส่องไพรกับผมพีรชัยวงศ์เลิศเช่นเคยครับ วันนี้ขอนำทุกท่านนะครับมาที่อ่าโรงเรียนดอนแรดวิทยานะครับตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ซึ่งเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2566 นะครับ ณ โรงเรียนดอนแรดวิทยาแห่งนี้นะครับ ก็ได้มีกิจกรรมโครงการจังหวัดสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้มนะครับนำโดยนะครับท่านพิจิตรบุญทันนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์และก็คณะของหน่วยงานต่างๆนะครับ ในจังหวัดครับ ทั้งนี้นะครับนายตวงอัดบุญวิชาในอำเภอรัตนบุรีในฐานะเจ้าของพื้นที่นะครับก็ได้กล่าวนะครับต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด และก็พูดถึงบริบทพื้นที่นะครับของอำเภอรัตนบุรี จากนั้นนายสิทธิชัยมงคลนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแรดก็ได้กล่าวถึงบริบทพื้นที่ของตำบลดอนแรดนะครับ แล้วก็วิถีชีวิตของคนดอนแรดนะครับ แล้วก็สภาพทั่วไปนะครับต่อท่านพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้คนส่องไพรไปพบเห็นจุดเด่นของอ่านเทศกาลนะครับของวิถีคนทามนะครับแห่งลำน้ำมูลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามด้วยกันว่าที่นี่เขามีอะไรดีนะครับ ไปติดตามกับท่านรองบุญมีโสภังด้วยกันครับ
เรื่องของวิถีคนทามเนี่ยท่านรองนายกเนี่ยต้องการสื่อถึงเรื่องอะไรของของชาวดอนแรดครับ
สื่อถึงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แล้วก็มูลมังมรดก ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ ที่ที่เอ่อบรรพบุรุษของเราเคยเลี้ยงลูกผูกโคมาเคยเลยครับจากจากจากที่เอ่อใกล้จะสูญหายเต็มที วันนี้เราก็กลับมาฟื้นใหม่ ซึ่งมันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมด้วย มรดกเรื่องของอาหารเรื่องของปากท้อง แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย
มีอะไรบ้างครับ
อันนี้มีหน่อหน่อไม้แต่แต่ว่าเราแปรรูป เราแปรรูปแล้วก็อ่าวิธีการการการถนอมอาหารนะครับทำเป็นหน่อไม้ดองครับ
อ่าหน่อไม้ดองเป็นยังไงบ้างครับ
บ้านเราบ้านเราเรียกหน่อไม้ส้ม แต่ว่าจากจากเคยใส่ไหจากเคยใส่ไหเราก็ เราก็นำมาใส่ขวดเพื่อง่ายในการที่จะดูแลแล้วก็จำหน่ายขายเพื่อเป็นรายได้ครับ คือส้มตำแบบดั้งเดิมครับ แต่ว่าเราเราใส่มะกอก
อืม
เราใส่มะกอกใส่ถั่ว
สมัยแต่ก่อนใส่มะกอกใส่
แล้วก็ อันนี้ก็คือหำบักมี่นะครับ
อืม
นี่หำบักมี่หรือว่าขนุนนะครับ
อืม
ถ้าเป็นภาษาสวยเขาจะเรียกแม่งเสียงดอก แม่งเสียงเออแม่งเสียงดอก
เอาแมงเชียงดอก
เออแล้วก็นี่พอตำเมี่ยงออกมาเนี่ย มันจะมีคุณสมบัติพิเศษปลาแดกก็ต้องตวงตวงๆครับ ถ้าไม่ตวงไม่แซ่บครับ
อ๋อ อ๋อ นี่เอามาตำใช่ไหมครับ
ครับครับเอามา
กำลังตำหรือเปล่าครับเนี่ยกำลังตโอ้โห
กำลังตำครับกำลังตำ
นะครับ นี่กำลังตำตำใส่อะไรบ้างครับเนี่ย ตำใส่ปลาก็ดิโอ้ใส่ปลาแดกใส่ปลาร้า
ใส่กล้วยใส่ตะไคร้ค่ะ
โอ้ใส่กล้วย อือหือ
ข่าค่ะ
กลิ่นโชยมาถึงผมเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับแม่ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านได้กลิ่นโชยหรือเปล่าครับเนี่ย
นี่ก็
อันนี้คืออะไรครับ
ขนุนครับ
ขนุนครับ
ขนุนอ่อนแล้วก็นี่กล้วย
อืม
มะกอกมะยมมะเขือขื่นมะเฟือง
อืม
แล้วก็
ผักกระโดน
ผักกระโดนครับ
รวมทั้งหมดเอามาทำอะไร
เอามา
ทำเมี่ยงเครื่องเคียงเมี่ยง
ตำตำเมียงครับ
อ๋อ ทั้งหมดนี้เรียกว่าตำเมี่ยง
ครับตำเมี่ยงครับ
ไหนออกมาแล้วยังเมี่ยงเป็นแบบไหน
หน้าตาของเมี่ยงจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อนี่ไงครับ นี่ไงครับ เป็นเมี่ยง
แล้วก็นี่จะผักเคียงเมี่ยงค่ะ
อ๋อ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 เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านี่นี่คือ
กินกับนี่ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือผักเคียงเมี่ยงเอาลองตั้งสิครับ
นี่ผักเคียงเมี่ยง
โอ้ผู้ว่ามาจะได้ชิมอยู่ใช่ไหมครับนี่
ค่ะ
จะได้ชิมอยู่
โอ้โห นี่ผักเคียงเมี่ยงเอาเลย อันนี้ตำกล้วยนะครับ ท่านผู้ชม โอ้โหกล้วยมองเห็นกล้วย นะครับแหลกละเอียดพริกแหม่มะยมด้วยใช่ไหมครับนี่
ใส่มะยม
โอ้ทำไมต้องใส่มะยมครับกล้วยนี่
ตัดฝาดค่ะ ตัดฝาดค่ะตัดฝาดใส่เพื่อตัดฝาดของกล้วยอะ
ว่าไงนะครับ ใส่เพื่ออะไรนะครับ อ๋อ ตัดความฝาดของกล้วยแหม่นะครับ
ใช่
และตะไคร้ใส่เพื่ออะไรล่ะครับ
ตะไคร้นี่จะเป็นตำเมี่ยงนะคะ กล้วยไม่ได้ใส่
อ๋อกล้วยไม่ได้ใส่เมี่ยงนะครับ แต่ตำเมี่ยงนี่คือใส่ตะไคร้
ใส่ตะไคร้ค่ะ
อ๋อกล้วยไม่ได้ใส่ตะไคร้นะครับ
ไม่ได้ใส่
ครับโอเคครับ ท่านรองครับมีอะไรอีกครับนอกจากนี้
มีมีมันแซงครับ
โอ้โหมัน
ป่าทามครับ
โอ้มันแซงเป็นยังไงครับมันแซง
มันแซงก็คือมันที่เกิดในป่าบุงป่าทามที่เกิด
อ่าลองหยิบขึ้นมาดูหน่อยสิครับ มันเป็นยังไงมั่ง
มันจะมีอยู่หลายขนาดครับ
อือหือ
นี่ก็หัวใหญ่ แล้วก็นี่เขาเรียกว่ามันหาบ มันหัวใหญ่มันหาบ แล้วก็ถ้าหัวเล็ก ๆเขาจะเรียกว่ามันขี้กระต่ายครับ
เอามันขี้กระต่ายแต่ทั้งหมดคือมันแซงเหมือนกัน
แต่ทั้งหมดคือมันแซงครับ
โอ้โห มันแซงเนี่ยมันอยู่ยังไงครับเนี่ยมันแซง
ก็อยู่อยู่ในเอ่ออยู่อยู่ในทามอยู่ในรากไม้
อยู่ในรากไม้อยู่ในทาม
ก็เลยเรียกว่าแซงครับ
อ๋อ มันแซงเหตุผลที่ว่ามันแซงก็คือมันอยู่กับรากไม้
มันอยู่กับรากไม้ครับ
อ๋อ นี่คือที่มาของมันแซง
ครับ
มันอยู่กับรากไม้
นี่คือเราเราบรรจุ
จุพันธุ์
เราบรรจุภัณฑ์ครับ
อ๋อ
เพื่อให้สะดวกในการที่จะขนย้ายและจำหน่าย
อ๋อขนย้ายและจำหน่าย อันนี้ขายถุงเท่าไหร่
เอ่อหกสิบบาทครับ
หกสิบบาทนะครับ อืม อันนี้มา
จากจากถุงเราก็
อ๋อนี่ใส่ฉลอม
เป็นของเป็นของกลับรับต้อนครับ
อ๋อของกลับ
ของฝาก
เราเรียกว่าของกลับรับต้อน
ครับของฝากของของต้อนครับ
โอ้โห นะครับ มีเยอะขนาดนี้เลยพี่น้องนะครับ
แล้วก็นี่คือ
อันนี้อะไรอีกครับ
หน่อไม้ที่เรานึ่งถนอมอาหารแบบเก็บไว้ได้หนึ่งปีครับ
หน่อไม้ อ่ะเดี๋ยวถามก่อนครับ อ่าท่านรองนายก ไอ้มันแซงเนี่ยคืออยู่ที่ป่าทามเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อยู่ในป่าทามมันแล้วไม่ได้ปลูกนะ เกิดขึ้นเองนะ
เกิดขึ้นเองครับ
ครับเอาอันหน่อไม้ล่ะครับ
หน่อไม้ก็อยู่ในไทม์ครับ
อยู่ในทาม
ครับ
เราไม่ได้ไปปลูก
ไม่ได้ไปปลูกครับ
เกิดขึ้นเอง
เกิดขึ้นเองในฤดูกาลของหน่อไม้ครับ
โอ้ นายแดงก็หน่อไม้นะครับโอ้ยเยอะไหมครับ แต่ละปี
แต่ละปีก็เยอะครับ
ส่วนมากชาวบ้านจะไปเก็บเดินดูไหนครับ
ฤดู ถ้าฝนลงก็จะเก็บเลยครับ
ฝนลงก็จะเก็บเลยนะครับโอเคครับ
ครับผม การการถนอมเกลือนั้นถนอมเกลือที่ต้มจากทามครับ
นี่คืออะไรครับ ถนอมเกลือ โอ้โห อันนี้เป็นเกลือเหรอครับ
เกลือครับ
ไม่ใช่ท่อนไม้นะ
ไม่ใช่ครับ
โอ้โห มันเป็นยังไงครับเกลือมันไหน
คือการถนอมเกลือเอ่อแบบภูมิปัญญาท้องถิ่นนี้จะเก็บไว้ได้เป็นปีหนึ่งไม่ ไม่เสียครับ
อ๋อ โอ้โห เกลือนี่เรียกว่าเกลือ เกลือทาม
เกลือทามครับ เกลือ
เกลือ เกลือสินเทา
เกลือสินเทาครับ
อืม
เกลือต้มเอง
เกลือต้มเองเดี๋ยวนี้ยังมีคนทำอยู่ใช่ไหมครับ
ยังยังมีคนทำอยู่ครับ
แล้วดูยังไงเกลือไหนมันห่อมิดชิดอย่างเงี้ยจะเห็นเกลือ
ก็คือ
วางก่อนก็ได้อืม
เรา เราไม่ได้เอาเกลือตรงนั้นมา
อ๋ออ๋อนี่เราใส่เรียกว่าใส่อะไรเนี่ยเรียกว่าอะไรฉลอมหรือ
กระทอกระทอ
อ๋อกะทอ
ครับกระทอ
กะทอคือ อ่าที่โบราณก็ทำเมื่อทำเสร็จใส่กระทอเนี่ยก็เอาไปจำหน่าย
ครับผมจำหน่าย
หรือเอาไปแลก
เอาไปแลกแลกข้าว
แจก อ๋ออ๋อแลกข้าว
เอาไปต้อนพี่ต้อนน้อง
อืมถ้าเขาขายกระทอหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยกระทอหนึ่ง
โอ้อันนี้ก็หลายบาทครับเพราะว่านี่ครับ
หลายบาทเท่าไหร่ครับ หลายบาท
ประมาณเจ็ดร้อยนี่ครับ
ประมาณเจ็ดร้อยกินได้เป็นหลายหลายๆปีเลย
กินได้หลายปี
โอ้โหกี่กิโลครับเนี่ยกระทอหนึ่งอะ
สิบห้าโล
สิบห้ากิโลโอเคครับ
ครับ
นอกจากนี้มีอะไรอีกครับ ท่านรอง
จากนี้ก็มีข้าวทามอะครับ
เอาข้าวทามเป็นไงครับ
ข้าวข้าวที่เรา
เอาก่อน
เชื้อเพลิงครับ
เชื้อเพลิง
ครับเชื้อเพลิงเราเดิมนี่มันไม่มีแก๊ส
ครับ
ไม่มีแก๊สก็ใช้ฟืน
ใช้ฟืน
ครับ เป็นเชื้อเพลิงในการประกอบอาหารในการหาอยู่หากินนะครับ
ครับ
ก็ด้วยความชาวบ้านนี่จะพอไปไปป่าบุงป่าทามก็จะได้ทั้งฟืน
ครับ
ได้ทั้งหน่อไม้ได้ทั้งมันแซง
ได้ฟืนได้หน่อไม้ได้มันแซง
มาด้วยกัน มาด้วยกันครับ
มาด้วยกัน
ครับผม
เนาะไอ้ไม้นี่ก็เกิดขึ้นเอง
เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับ
ส่วนส่วนมากเอาไม้สดๆแล้วไม้แห้งครับมาเนี่ย
ไม้แห้งครับ
เอาเป็นไม้แห้งมานะ
ถ้าไม้สดนี่มันจะมันจะหนักครับ
โอ
ต้องใช้ไม้แห้งครับ
้ โอ้ชาวบ้าน
หาฟืนครับ
หาฟืน
ครับ
ทีนี้ตอนนี้เทพีป่าทามกำลังจะหาบ
หาฟืนครับ
โอ้หาบฟืน แสดงว่าเคยไปหาในป่าใช่ไหมครับ
ประจำค่ะ ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วค่ะ
โอ้ปะเอาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย
ค่ะ
ป่าไม้พวกนี้ส่วนมากเป็นไม้อะไรครับ
จะเป็นไม้ที่มันเกิดขึ้นตามป่าทามไม้หูลิง
ไม้หูลิง
ไม้เสียว
ไม้เสียว
ไม้ชาติ
พูดก็เสียวแล้ว
ไม้ชาติ
ไม้ชาติโอ้โหชาติเสียวเลย
ไม้ชาติ ค่ะ
ไม้ฝ้ายน้ำ
ไม้ป้ายน้ำ
เอาไฟน้ำด้วย พวกนี้เก็บมาเนี่ยมันมันมีการเกิดทดแทนยังไง
เกิดทดแทนก็เพราะว่ามันมัน มัน
ยิ่งยิ่งตัดยิ่งขึ้นครับ
ยิ่งตัดมันจะยิ่งแตก
อ๋อ ไม้ทามเนี่ย
ไม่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 ใช่ ไม่ใช่ว่าตัดแล้วตายเลย มันยิ่งตัดยิ่งแตกอะมันจะเป็นเง่า เป็นเง่าแล้วตัดตัดตัดลำลำที่แก่แล้วตัวเล็กมันก็จะขึ้น
อืม อันนี้คือประโยชน์ของอ่าป่าทามประโยชน์ของทาม
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ไม้ทุกชนิดยิ่งตัดยิ่งแตก
ยิ่งแตกค่ะ
อืมเอาคนไปอยู่ที่ป่าทามตัดตัดมันถึงจะแตกดีเหมือนกันไหม
หาหาหามาตั้งแต่เด็กนะคะเพิ่ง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 ไม่ได้ทำตอนที่มีเขื่อน
อ๋อเหรอ อ๋อ ตอนที่มีเขื่อนไม่ได้ทำแล้วอันนี้กี่
ตอนนี้เขื่อนเพราะว่ามันท่วมแล้ว
กี่กิโลครับขนาดนี้กี่กิโล
เนี่ยเหรอคะ
ครับ
สิบกิโลได้ไหม
สิบกิโลได้
ประมาณสิบกิโล
อ๋อปกติแล้วจะไปหาฟืนแล้วก็หาบจากทามเข้าบ้าน
จากทำขึ้นจากทำขึ้นบ้านค่ะ กรณีที่ไปหาของกินป่าบุงป่าทาม แล้วกลับขึ้นมาเราก็จะได้ไม้ฟืนมาด้วย
อืม โอ้โห
แล้วจะเอามา
นี่ความ
ไล่ควายพร้อม
อ๋อ
ได้ปลาน้ำได้หอยพร้อมมันแซงด้วย
เอาไล่ไล่ไล่ควายนำโอ้ไล่ควายนำอืมเออ
ไล่ควายไล่ควาย
เออ นี่คือวิถีชีวิตของคนทำโอ้โห
บางบางบางคนเขาก็จะเอาไม้ที่ตายแล้ว กรณีที่น้ำมันท่วม
อืม
แล้วมันยังเหลือสั้นหรือว่าต้นที่มันแก่
อ๋อเราก็ยัง
ค่ะจะจะมีทั้งเป็นแล้วก็ไม้ตาย
ครับ มีการอาศัยพึ่งพิงกันนะ
ใช่
โอเคครับ อันนี้อะไรนะครับนี่
ตาเขาเรียกอะไรนะ
หังฮะหังฮะ
อังฮะ
หางฮะ ไว้ทำอะไรครับ
วิทย์น้ำไงคะ
เอาวิทน้ำ
วิทย์น้ำ
โอ้โห
วิทย์น้ำใส่นา
วิทน้ำใส่นา
น้ำออกจากตะกร้า
วิทย์น้ำออกด้วย วิทย์น้ำเข้าได้ด้วยอะ
อ๋อ
เม็ดปลาด้วย
สมัยก่อนไม่มีเครื่องสูบน้ำ
วิทย์ปลา ใช่ค่ะ
ต้องใช้ตัวนี้เขาเรียกว่ากระโชเหรอ
จะใช้ตัวนี้
คันโซ่
ใครชอบ
อ๋อคันโช
คันโซ่
เอาใช้ไม้กี่อันมามามัดใส่กันเนี่ย
สามสามอันครับ
สาม
ไม้สามอันเป็นไม้งามเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ไม้ค้ำยันกัน
ถ้าน้ำถ้าถ้าน้ำมันอยู่ตื้นลงไปแล้วก็
นะครับ
เราก็ผ่อนเชือกลงไป
อ๋อผ่อนเชือกลงไป
ผ่อนเชือกลงมา
โอ้โห นี่มันเป็นวิทยาศาสตร์ชัดๆเลยเนี่ยครับนี่โอ้นักวิทยาศาสตร์ก็เอาแบบของภูมิปัญญาเราเนี่ยไปใช้นี่เอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
มันไม่มีอะไร
อือหือ
วันนี้ครับ
ไม่มีแล้วนะไอ้กันโชเนี่ยนะ
ตา
นี่กันโชเนี่ยมันมีมันมีชาวบ้านเขาใช้ไหม
มียังมี มีเนาะตา
จะมีแต่น้อยครับอาจารย์
มีแต่น้อยไม่เหมือนแต่ก่อน
อืม
เพราะว่ามีเครื่องทุ่นแรงเยอะ
อืม อ๋อมีเครื่องทุ่นแรงเยอะ
คือคนที่ไม่มีเครื่องสูบน้ำเรื่องของที่ถึงคลองอะครับเขาก็ใช้คันโซ่นี่แหละอาจารย์
อืมใช้กัน
เป็นที่ย้ายน้ำเขา
อ๋อ
เพราะไม่ต้องใช้เครื่องไม่ต้องเปลืองน้ำมัน
อืม
ใช้ออกแรงก็น้ำก็ลดแล้ว
โอ้
นี่เขาเรียกว่าคลองลอยครับอาจารย์
อ๋อข้องลอย
คลองลอยแต่ก่อนพวกแหจะเป็นแหซุม แล้วเขาจะผูกใส่ ผูกใส่เอวไปไหนมันก็จะตามไปแต่ว่ามันต้องมีทุ่น
อืม ครับ
ทุ่นตัวนี้เขาเรียกว่าสโหนลำสโหน
อ๋อ ใช้ใช้ละใช้ไม้เหรอครับ
ใช้ลำสโนครับ
อ๋อลำสโน
ครับผม
ลำสโนนี่ก็เบาอยู่แล้วนะ
มีคุณสมบัติเบา แล้วพอพอเรามาผูกมันก็จะลอย
อืม อืม
พอลอยแล้วผูกเราไปไหนมันก็ไปด้วยครับ
ครับ
เขาเรียกว่าข้องลอย
อ๋อเนี่ยเรียกว่าข้องลอย
ครับ
ที่มาของข้องลอยก็คืออย่างนี้เอง
ครับมีลำสโนครับอาจารย์
นะครับ อ๋อลำสโนเนี่ยไปช่วยพยุงให้
ครับผม
นะครับ อ่า เห็นไหมแต่ก่อนเขาก็น่ารักธรรมชาติไม่ได้ใช้ฟงใช้โฟมอะไรนะ
ไม่ได้ใช้โฟมครับใช้
เออใช้ธรรมชาติ
ใช้
อันอันนี้ก็ข้องลอยเหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนี้ก็คล้องลอยครับแต่ว่าช่างคนละช่าง
โอ้โห อ๋อช่างคนละช่าง อันนี้ตัวตัวจริงเอ่อก็คือข้องใส่ปลานะ
ครับใส่ปลาครับเหมือนกัน
ใส่อ่าใส่อะไรก็ได้อันนี้ตุ้มตุ้มเนี่ยคืออะไรตุ้มใส่อะไรครับเนี่ย
อ๋อ อันนี้ก็ก็ตุ้มใส่พวก
มันบ่มีแนวต่อใคร
ปลาไหลก็ได้อาจารย์
อ๋อใส่ปลาไหลเอาไปตั้งใส่ในน้ำเลยเหรอครับหรือยังไง
ครับผมใส่ในน้ำครับ มันจะมีช่องของมัน
เอามันจะมีรูตรงไหนครับเนี่ยมีรูตรงไหนอ๋อ
นี่อาจารย์
ผมนึกว่าข้องใส่ปลานี่ใส่ปลาไหลใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ ครับผม
ปลาไหลก็จะเข้ามานี่
เข้ามาเต็มเลยจาน
โอ้โห
เนี่ยครับ
เอาอาหารใส่ตรงไหน
เอาอาหารก็ใส่วางลงนู่น
อ๋อใส่ในในในผ้าเขียวผ้า
ครับผม
อ๋ออาหารมันเป็นประเภทไหนมั่งครับ อาหาร
ก็พวกปลาแดกพวกเนี้ยกับกับหอยแล้วก็ตำใส่
ปลาแดกอ๋อ อ๋อตำใส่
ครับ
อ๋อปลาไหลก็จะเข้าไปกิน
ครับผม
เอาเข้าไปกินแล้วมันก็ออกมาได้สิเนี่ย
ไม่ใช่เอ่อเดือไอ้ที่จริงมันต้องมีงาอาจารย์
อ๋อมีงาเขาเรียกว่ามีงา
ครับ ครับ
อืม งาไม่ใช่งาเหมือนงาช้างนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
งาคือทางเข้า
อ๋อทางเข้าอืม
ทางเข้าของพวกปลาพวกปลาไหลพวกกบกบก็เข้าอาจารย์
โอเคครับ อืม
ถ้าน้ำน้อยกบจะเข้า
เอาน้ำน้อยกบจะเข้ากบก็เข้าจ้ะ
ครับผม
โอ้โหนะครับ แม่สุดยอดเลยภูมิปัญญาของป่าทามเลยครับ
ตีข้าวค่ะ
เอาตีข้าวเอาหนีบเลยเหรอครับ
หนีบเลยค่ะ
โอ้โหโอ้ง่ายเลยนี่
เดี๋ยวตีแล้วเขามาตั้ง
อืม
ก็ใส่เขาเป็นดอก
ประมาณกี่ครั้งครับนี่ข้าวถึงจะร่วงหล่นหมด
จนกว่ามันจะร่วงอะค่ะจนกว่ามันจะหล่น
อ๋อไหนดูซิว่ายังไงมันถึงจะร่วง
เราก็ดูว่ามันไม่มีแล้วเคาะไปเรื่อยๆ ถ้ามันไม่มีหล่นแล้วมันก็ที่เหลือก็จะเป็นเม็ดรีบอะค่ะ
อืม
ที่เหลือก็จะเป็น ก็มันก็หมดแล้ว
นี่นี่เอาออกใช่ไหมครับ
เอาออก
อ้าวเวลาจะทำทำยังไงต่อไปครับ
ซิดออกแค่ซิด
เอาซิดด้วยเหรอ อ่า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 
ขายเด้อ
โอ้โหมีการซิดค่าด้วยโอ้โหไม่ธรรมดา แสดงว่าทำมาตั้งแต่เด็กๆ
ทำมาเพิ่งไม่ได้ทำเมื่อไม่กี่เมื่อสิบปีที่แล้วอะค่ะ
เมื่อสิบปีที่แล้ว โอ้โหก็นานโขแต่ยังเก่งขนาดนี้แล้วเอาดีใหม่ด้วย
ค่ะ โขค่ะโข เป็นอันสั้นบางข้างบนข้างล่างนี่อันยาว เพื่อที่จะมาเกี่ยวด้านบนให้มันอยู่อะค่ะ ให้มันแน่นอะค่ะ
อืม
ในลักษณะนี้
ค่ะขณะนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะก็ได้ทำพิธีเปิดโครงการหน่วยเพื่อแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพอสวนะคะเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
แต่ว่ามันหมดแล้วก็เคาะเคาะแล้วก็
ท่านก็กำลังเดิน เข้าสู่บริเวณพื้นที่งานนะคะซึ่งในส่วนบริเวณ
โอ้มีความสุขจริงๆสม
มีความสุขตามวิถีคนทามค่ะ
อ่าคนทำแต่ก่อนเวลาทุบข้าวเนี่ยก็จะช่วยกันอย่างนี้ใช่ไหม
ช่วยกันค่ะเขาเรียกว่านาวาเนาะ
อืม
เออนาว่าลูกแขกอาจารย์
อาจารย์ เป็นสิบยี่สิบทุกบ้านเขาจะไปเขาเรียกว่าลงแขก
อืม
มันก็จะมีจังหวะของเพื่อนใช่ไหมคะให้ให้จังหวะ
อ๋อ เฮ้
กันเฮ้เฮ้เฮ้มันก็จะไปยกพร้อมกันแล้วก็
ปรึบเฮ้ปรึบ อ่าแล้วก็ซิดใส่กัน
เวลามันกะว่ามันนั่นแล้วก็ซิก
อ๋อ คนทำไม่ธรรมดา เอาข้าวเสร็จเอาไปไหนต่อครับ
ตาม
มาทำไงครับ เอามาไงครับ มาตำ
จ้าสมัยแต่ก่อนไม่มีโรงสีใช่ไหมคะค่ะ แล้วก็ตำ
อ๋อใช้ตำ
ใช้ตำ
หลักการของคานเลยนะครับเนี่ยอ๋อ
ตัก
มีแรงต้านทานแรงพยายาม
พิธีกรเชิญผู้ร่วมพิธียืนขึ้น พิธีกรกล่าวถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์
แรงเสียดทาน
พระบาทสม
แรง
ศรีสิมหาวชิราลงกรณพระ
นานอยู่ค่ะ
เขาเบิ่งจากอีหยัง
วชิรเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็ได้กล่าวนะคะทั้งหมด
อะไรคะ
เขาเบิ่งจากอะไร
ห้า สุรินทร์ประจำแพทย์รับคำกล่าวนาย
กระเทาะเปลือกออกแล้ว ให้มันหมดทุกเปลือกเลยครับ
นายอำเภอรัตนบุรีกล่าวต้อนรับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแรด
มัน ไอ้เปลือก
ดาบมันแมนศาสตร์ไม่ยุ่งเว้ย
กล่าวรายงานองค์ข้อมูลและกล่าวหาความต้องการโครงการจังหวัดสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้ม
ตำตำอ่าแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลานานไหมกว่าจะได้เข้ามามาหุงกิน
ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช
ใช้เวลานานอยู่ค่ะ
2567
มันแล้วแต่เขาแห่เขาเปียกอาจารย์
ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์มอบ
ก็แล้วแต่ว่าข้าวมันจะเหนียวที่เราใช่ใช่ค่ะ
แต่ข้าวใช่ไหม
แล้วแต่ข้าวถ้าถ้าข้าวถ้าข้าวมันมีความชื้นเยอะมันมันก็จะใช้เวลานาน
แล้วเวลาตำเราตำ
นะคะก็เตรียม
ถ้าข้าวมันแห้งแบบ
นะคะทั้งหมด
พอดีเวลามาทำมันก็จะใช้เวลาไม่นาน
โดยความ นะคะ
เอาไว้
ทีมนะคะพร้อมกับ
อาจารย์นนท์ของอาจารย์
นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์
หลังจากว่าตำเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการ
คุณแม่นุจรี
ฟาด
พันธ์
อะไรนะครับ
ฟาด
รองนายก
อ่า
ทำทำอะไรนะครับ
ฟาดเข่าฟาดเข่าค่ะฟาด
เอาฟัดเข่าโอ้โอ้ตักอย่างนี้เลยเหรอครับ
ฟาดเข่า
ค่ะ
สมัยแต่ก่อนไม่ได้ใช้ตะเพียเอามือเอามือ
ถ้าถ้าใช้มือ
เอาเอามือเอาลอง
อ่อน
เออ
อืม
อะไร
ก็จะทำแบบนี้เอาใช้มือควัดออก
โอ้โห
ตัวงูเขาเป็น
มาค่ะ
เอาเสร็จจากนี้เอาไปหุงเลยใช่ไหมครับ
ผู้น้อย
ไม่ค่ะ
ยังค่ะต้องมาแยกเปลือก
อ๋อต้องมาแยกอีก
ต้องไปฝัดก่อนค่ะ
แยก
เอาไปฝัดไม่ใช่ไปฟัด
ไม่ค่ะไปฝัดก่อนค่ะ
ฟัดฝัดฝัดฝัดฟัดอ้าวอ้าวครับ
เอาแกลบออกค่ะ
อืม
ใส่เอวด้วยค่ะ
เออพัดเขา
เออ
อ๋อ แหม
พัดเขาด้วย
ใส่ใส่มันออกไปก่อนที่ค่ะแมรี่น่ะใส่
อ๋อ
ใส่บ่เป็นใส่เป็นได้เยอะเท่เนี่ย
อย่า
อ่านี่มันเฮียทั้งนี้แกบก็เริ่มจะออกมันก็จะไปกองนี้นะคะ
อ๋อ มันก็เป็นการแยกส่วนใช่ไหมครับอ้าว
แยกส่วนค่ะมันก็จะแยก
ค่ะ
อ่าชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กออกจากกัน
ส่วนออกมา ใช่ค่ะแล้วเราถ้าถ้าตัวนี้มันมันนั่นแล้วเราก็แยกออกตัวนี้เราก็ค่อยไปตำอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ เราแยกเอาที่ที่มันมันได้มาแล้วนะ
ใช่จะแยกออกตัวนี้ก็จะแยกไปตำอีกครั้งหนึ่ง
อืมข้าวอย่างเงี้ยมันก็เหมาะกับคนสูงอายุสิไม่ต้องเคี้ยวมาก
ใช่ค่ะ สมัยแต่ก่อนข้าวเราจะไม่ไม่ มันมันจะเม็ดหักๆเพราะว่าเราไม่ได้มีคัดแยกนวัตกรรมใหม่ๆอย่างทุกวันนี้ค่ะ เราก็จะใช้วิถีชาวบ้านของเรากับอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในท้องถิ่นในพื้นบ้านของเรา ในการดำรงชีวิตในป่าบุงป่าค่ะ
อืม
เวลาดำเราก็จะไปหว่านกล้า ใช่ไหมคะหว่านกล้าเราใช้ควายไถอย่างที่ไถเราเห็นที่คลาดเราเห็นเราก็ทำการตักดำเราจะใช้แรงงานกันคือการเอ่อนาวา แต่ว่าใช้แรงไม่มีการที่จะต้องได้จ้างอะไรกันสมัยแต่ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราไม่มีโรงสีไม่มีอะไรเราก็จะเวลาเราเก็บเกี่ยวเราก็จะมาช่วยกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะมาทำ
นี่นะครับ แม่นิทรรศการวิถีชีวิตของคนชุมชนดอนแรดนะครับ ไม่ว่าแต่ใครๆเดินผ่านอดใจไม่ไหวแล้วครับ ที่จะเข้ามาดูนะครับนั่นไงนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับ ท่านพิจิตรบุญทันพร้อมกับคุณนายก็แวะมาให้กำลังใจแล้วก็ท่านลองทุบข้าวดูนะครับ เดี๋ยวเราไปชมลีลา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ว่าท่านจะทุบข้าวนะครับ ได้เก่งขนาดไหนนะครับ ส่วนคุณนายท่านจะทำอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ
ค่ะขณะนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะก็มาลงพื้นที่นะคะ
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย นาย นาย นาย
เป็นนะครับท่านผู้ชมครับ วิถีคนทามของชุมชนตำบลดอนแรดนะครับ วิถีชีวิตที่อยู่กับลำน้ำมูลเนี่ยนะครับอาของอยู่ของกินความมั่นคงทางอาหารเนี่ยมีหลากหลายมากเหลือเกินนะครับ โอ้โหน่าอิจฉาของคนอ่าชีวิตคนทามชีวิตคนลำน้ำมูลจริงๆนะครับอาสำหรับวันนี้ในการคนส่องไพรกับผมพีรชัยวงศ์เลิศนะครับอ่าพบกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสหน้าเราจะนำเสนอเรื่องราวดี ดีให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อไป อย่าลืมติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับคนส่องไพรกับผมพีระชัยวงศ์เลิศด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ